นิเคอิบายครับ มาเจอกันอีกรอบครับ วันนี้ ว่าจะไม่ไลฟ์ก็มีตัวอย่างให้เทียบครับ มาดูเปิดตามกราฟบ่ายครับ เป็นเลข 089 ครับ เป็นเลขเรียง เลขที่คำนวณได้ก็จะเป็น 178 267 เสริมนะครับ 019 2 ตัวก็ตามนี้ครับ เลขเจาะครับ ก็ลองดูตรงกันไหม ตรงกับที่ท่านชอบไหม ว่าจะไม่ไลฟ์แล้ว แต่ว่า ไปดูตัวเปิดย้อนหลังที่มันตรงกันครับ ตรงกับวันที่ 6 ก็เลยเอามาเป็น ตัวอย่างเทียบให้ท่านตัดสินใจดูว่าเลขมันจะมาตรงกับตัวเปิดที่มันมาไหม เพราะเมื่อเช้ามันก็มาเฉียดๆกันเลข 6 วิ่ง วันที่ 6 เมื่อเช้าก็ตุยไปรอบเนี่ยครับ ตาราง ผลวันที่ 6 ของเดือนที่แล้ว 40610 นะครับ เปิดวันนั้นเช้ามันจะเป็น 908 แล้วก็ผลตามนี้ แล้วก็ผลของเมื่อเช้าก็จะเป็น 01662 ลองดูครับ ลองเทียบกันตัดสินใจดูว่าหุ้นมันเปิดมาเรียง ผลมันจะออกแบบไหน มันจะออกแบบเดิมไหม ขอบคุณในการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ